วิธีการแชร์ไฟล์เสียงที่เราบันทึกไว้ใน Keep นะคะ โดยปกติแล้วมันจะอยู่ในนี้ค่ะ ที่หน้าหลัก อยู่ใน Keep จิ้มเข้าไปตรงนี้ได้เลย แล้วก็ Collection ค่ะ เลือก Collection ที่เราต้องการ นี่ ยี่สิบเอ็ด Day หนึ่ง อยู่ตรงนี้นะคะ ไฟล์แรกค่ะ ที่เราบันทึก ก็จะเป็นไฟล์แรกที่เราบันทึก เหมียวบันทึกเป็นไฟล์เสียงภาษาอังกฤษค่ะ อันนี้นะคะ จิ้มเข้าไปทีนึง มันสามารถที่จะส่งแชร์ได้เลย แต่ว่าอันนี้คือให้ดูก่อนว่ามันอยู่ที่ตรงไหน หรือถ้าบางคนยังไม่ได้อัปเดตค่ะ จะไม่มีคำนี้เข้ามาที่หน้ารูปของเรานะคะ มาที่ Keep ค่ะ อันนี้เป็นหน้าหลักของโปรไฟล์ไลน์เรา มาที่ Keep แล้วก็มาที่ Collection เช่นเดียวกันค่ะ ลูกศรขวามือตรงนี้นะคะ ถ้ามันปิดอยู่มันก็จะมองไม่เห็น จิ้มเข้าไปนะคะ ขึ้นลงเราก็จะมองเห็น Collection ที่เราได้สร้างไว้บันทึกไว้ มันถูกเก็บไว้ตรงนี้ แต่ว่าเวลาที่เราออกก่อนนะคะ เวลาที่เราต้องการจะแชร์เข้าห้องกลุ่ม วิธีง่ายๆค่ะ ให้ไปที่ไลน์กลุ่มที่เราต้องการแชร์ก่อน สมมุตินะคะ อ่า สมมุติ เอาอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ค่ะ มาที่นี่นะคะ มาที่ห้องแชทหรือห้องกลุ่มที่เราต้องการที่จะแชร์ มาดูที่เครื่องหมายบวกค่ะ จิ้มบวกเข้าไป ขึ้นคำว่า keep เห็นไหมคะ จิ้มไปที่ keep อืม แล้วก็เลือกรายการทั้งหมดค่ะ ที่อยู่ด้านบนตรงนี้ มันก็จะโชว์ตรงนี้เห็นไหมคะ แถบ collection collection ที่เราได้บันทึกเอาไว้ เหมียวบันทึกไว้เป็น day อันนี้ทั้งหมดเลย แต่ว่าล่าสุดที่บันทึกไว้คืออันนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด day หนึ่ง ที่เราบันทึกมาเมื่อสักครู่ แล้ว เวลาส่งไฟล์ให้มันเรียงลำดับส่งไปทีละไฟล์ค่ะ เพราะว่าถ้าส่งพร้อมกันไฟล์ที่มันเสร็จก่อน ส่วนมากมันจะเป็นไฟล์ภาษาไทยมันก็จะขึ้นก่อนเสมอ เหมียวจะให้ไฟล์ภาษาอังกฤษขึ้นก่อน เหมียวจะเอาไฟล์ที่เราเซฟไว้ก่อน คือไฟล์นี้ค่ะ บันทึกก่อน ก็คือเหมียวบันทึกไฟล์เสียงภาษาอังกฤษก่อน ก็คือหมายเลขนี้ ทำทีละไฟล์ค่ะ แล้วก็แชร์ อันนี้ขึ้นมาแล้วค่ะ ต่อมาเป็นไฟล์ภาษาไทย มันเหมือนกัน แล้วก็มาที่ Keep มาที่รายการทั้งหมดด้านบนเห็นไหมคะ อ่ะ อันนี้เป็นคอลเลกชันแล้วเนาะ แล้วก็ไปที่คอลเลกชันที่เราบันทึกไว้ค่ะ ยี่สิบเอ็ด day หนึ่ง ต่อมาเป็นไฟล์ภาษาไทยไฟล์ที่สองนี้นะคะ แล้วก็กดแชร์ นี่ค่ะ มันก็จะรันแบบนี้นะคะ เรียงลำดับสวยงาม เท่านี้ค่ะ วิธีการนำไปใช้ค่ะ